เนี่ยเขาไหวแน่เลยเนาะคนหลายดีมั้งใช่เบิ่ง เนาะ อันนี้เรากำลังจะไปไปยังก็ปล่อยไปปล่อยปลาเนาะ เดี๋ยวอันให้ให้เบิ่งให้ให้พี่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งมื้อนี้เป็นวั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 นหยังวะวันสิบห้าวันพระเนาะวันพระเห็นบ่ เจ้าหลายหลายเนาะอ่าพี่น้องพี่น้องทางฝั่งไทยนี่ก็มาหลายเนาะมาเต็มอยู่เลยมื้อนี้ค่ะแบบรถอันทางฝั่งไทยก็มาหลายเนาะบางคนค่ะ สวยๆมาจังหน่อยนี่ก็ยังนั่นเพราะว่าเขาเจ้าใส่บาตรใส่บาตรแล้วแล้วกันเนาะมานะ คนหลายแฮงนี่เรากำลังจะไปปล่อยปลาเนาะใส่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งหน่อยนะโอ้ว้ามื้อนี้คนหลายแฮงนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ถือโอกาสอ่า ได้เข้ามาเนาะเบิ่ง ถือโอกาสมาไหว้พระ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะว่าจะเป็น อ่าฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวสี ป้าอันนี้ใส่ชุดจะไปอัน จะไปพระธาตุนะทุกคนเนาะไปไปพระธาตุโพนเนาะพาเอื้อยเพิ่นไปเบิ่ง อัน <laughs> อีแม่บอกว่าใส่ชุดปันสิไปเป็นเพื่อนเจ้าสาว <laughs> เบิ่ง มื้อนี้ก็หนาวหนาวเนาะแต่ว่าใส่ชุดนี่ เดี๋ยวอ่าสาวสีจะพาไปอันไหว้พระธาตุโพนเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าอันพาเอื้อยเพิ่นไปแน่แล้วก็อยากไปแน่เนาะเพราะว่าโดนโดนบ่ได้ไปจักเทื่อเนาะพระธาตุโพนนี่ก็ทางอ่าพี่น้องทาง เอฟ ซี อ่าบ่แม่น เอฟ ซี พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็มาเที่ยวหลายหลายพระธาตุโพนเนาะเป็นพระธาตุที่แบบอัน อ่าทางทางลาวแบบอัน อันนั้นนะแบบนับถือเนาะแบบว่าไปไหว้ไปหยังนะแบบศักดิ์สิทธิ์อีหยังนี่เนาะทุกคนเนาะเฮาก็จะไปคือกันเนาะไปอันนี้ก็สายแล้วเดี๋ยวจะกลับไปพบกันอยู่พุ่นแหละ อยู่พระธาตุโพนเนาะทุกคนเนาะจะเป็นจังไดก็ไปเบิ่งเนาะสาวสีก็บ่ได้ไปโดนโดนเลยเนาะตั้งแต่มาตั้งแต่ก่อนๆพุ่นเนาะทุกคนเนาะไปไปกันเลยเนาะ
ไปอันนี้สาสีกำลังไปเนาะ แต่เมื่อกี้นี่เขาใส่ชุดแบบนั้นแต่อันนี้เขาใส่ชุดโพกแล้วก็ถือศีล เพราะว่ายัง อ้าลมแฮงอีดี อันขั้นไปอยู่พุ่นน่ะต้องต้องได้ไปเช่าศีลเนาะเขาก็เลยถือศีลไปนำ แล้วก็ไปไปเปลี่ยนอยู่พุ่นเลยเนาะ อันนี้กำลังย่างมาหารถเนาะ รถเขาเจ้ามารับเอาอยู่ทั้งเพื่อนพี่สาวผู้บ้านสาสีย่างลงมา กระสือกระเซ้าหอบแล้ว โอ้ย น้ำมูกก็หยาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> น้ำมูกก็ไหลน้ำมูกก็หยาดตอนนี้ อันนี้กำลัง กำลังเตรียมไปเนาะ
สั้นๆเลยก็ขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ายังบ่ได้มีไม้กันศอกกันสั่นเนาะเพราะว่าเห็น เอฟ ซี เมนว่าน้องสีเวียนหัวเวียนหัว อันนี้พี่สาวเพิ่นก็ถ่ายอยู่เนาะรถ อันนี้เราบ่ได้นั่งรถอันส่วนตัวได้เพราะว่าเรายังบ่บ่มีรถเนาะ <laughs> ต้องได้นั่งรถอันเขาเจ้าไปอะรถสองแถวเนาะแต่มาเบิ่งว่าเขาเจ้าจะเอาคนหนึ่งเท่าไหร่เนาะจากบ้านไปหาพระธาตุโพนป้าบ่ได้ไปโดนเลยได้อ่ะเนาะรอรอรถก่อนป้าอ่ะนี่เอายามมายามมาอีกยามมาอีกยามมาอีกอ่ะอันนี้เขาจะไปวัดเบิ่งอันนี้ของเอื้อยเพิ่นเนาะเจ้าเพิ่นเขียนยังนี่ฮะว้าแต้มมันพญานาคซะอีกนี่มามาเบิ่งอยู่เพิ่นแต้มพญานาค
แม่น
<laughs> มันหมายความว่าจังไดแบบนี้ฮะมันเฮ็ดเฮ็ดหยังนี่
เอาอันเพิ่นมาเกิดเด้เพิ่นมาเกิดแบบ
ป้าตามความ
เพิ่นเป็นหลานเออตามความเชื่อเนาะ
ตามความเชื่อเนาะเฮาเฮาก็เฮาก็จักเชื่อบ่เชื่อเฮาก็บ่ได้ลบหลู่เนาะอันนี้เพิ่นต้นเพิ่นจะไปเนาะเอออันนี้ อันนี้เฮามาฮอดไสนี่ มาฮอดเฮือนเอื้อยเพิ่นอันนี้เอื้อยเอื้อยเอื้อยเพิ่นสิสิเฮ็ดร้านขายของขายเครื่องเนาะจักเพิ่นสิขายหยังเนาะก็ฟังเบิ่งสภาพเศรษฐกิจมันแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดแล้วเนาะอันนี้เฮามานั่งรอท่าเพื่อนเอื้อยอยู่ข้างแคมทางนี่เอื้อยเพิ่นก็บ่ได้มาดอกพู้นทำงานอยู่ประอันประเทศไทยพู้นเนาะอันนี้ก็จ้างจ้างเวียดแม่นบ่เอื้อยจ้างเวียดเฮ็ดแบบล้างตีนขึ้นอยู่เลยประประมาณเท่าไหร่ก่อนเนี่ยห้านห้านค้าสี่สี่แสนสี่แสนกว่าสี่แสนกว่าบาทเนาะเป็นเงินบาทไทยนะเนาะเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่ได้เอาอันกระจกหรือว่าเอาอิหยังมาใส่เนาะเพื่อนเพื่อนเอื้อยเพิ่นเดี๋ยวนี่แหละคาดว่าสาสีบ่ได้ไปทำงานฝั่งไทยก็จะมาเป็นลูกน้องเพิ่นเนี่ย <laughs> อ่าเลิกเป็นลูกน้องอยู่พุ่นก็มาเป็นลูกน้องเอื้อยเนาะเอื้อยเพิ่นก็ทำงานอยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็ฝากฝากเงินมาเฮ็ดอิหยังเพิ่นสิค้าขายนะเนาะถึงอ่ะมันจะอาจจะบ่ได้ได้หลายแต่มันก็นั่นเนาะอันนี้เฮาก็รอรถเนาะจักโมงสิมาโทรมาสองรอบเลยว่าสิมากะอุตส่าห์แล่นเนาะแล่นมา
กำลังเดินทางออกมา
แล่นแล่นมาตั้งแต่บ้านเพราะว่าย่านบ่ทันรถว่ารถมาแล้วอะแล่นหัวสุกหัวซุนมากมากเพราะว่ามานั่งถ่ายเลยเนาะนี่รอถ่า <laughs> คิดว่าอันอันสภาพว่าใส่เสื้อใหญ่คือว่าปกเสื้อนี่ไปเนาะ
เอาใส่นี่มันจะได้ง่ายนะทุกคน เนาะ โอ้อันนั้นก็มาอยู่ในบ้านพุ่นเนาะ
ไป ไปไปไป
<laughs> ตอนนี้กำลังไป กำลังไปพระธาตุจะจะโคตรเดียวเลย มันหนาวเนาะแต่ละคน บางทางบ้านเฮากะ บ่เห็นน้องแล้ว
ทางแดงดิ
ทางแดงกันแล้ว เนี่ยนั่งนั่งรถสองแถวไปเนาะอันนี้เพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอาคนละเท่าไหร่ก็
แล้ว ถามไหมอ่ะ โอ้ยกินว่าเราคนละร้อย
ขึ้นรถจังได้บ่ถามค่ารถมัน
อ้าวคนละร้อย ไป
คนละร้อยอีกแล้ว
เออคนละร้อย
อ๋อคนละร้อยแล้วพอเนาะ คนละร้อยเนาะเราก็ขึ้นรถอย่างเดียวเราก็ไม่ได้ถามค่ารถนะครับอะ เนาะไปอย่างเดียว
บริการก็คือ
แป๊บหนึงแล้วป้าต้อง
หนูหนูไหว้เสร็จแล้วหนูแบบ
ต้องจ้อนส่งจ้อนอย่างบ่นี่ค่ะ
ไม่เข่งใจเหรอ
หนูไหว้เสร็จแล้วหนูถอดออกเลยได้ไหม
อืมโอ้แข่งแตก
อ๋ออยู่ในวัดก็คือไม่ดีเออเก่ง
อืม
แต่ได้มีกระจู
ผู้ชายยังใส่เลย
แนวลูก
จ้อนขึ้นจักสั้นนะนี่
เอาแต่แต่มันอยู่แค่ตัวนั่นเหรอหมอนี่
ต้อง
กูมันใช่มาแต่ว่า
โอ้ยพวกเนี้ยเขาจะใส่บริจอนสูงขนาดนั้นนะ
ใช้ครีมอะไรกันนะคะยังขาว
ถามว่าสิ
มันก็ได้ค่าเต็ม
ใส่ครีมยัง
ฮะ
ใส่ครีมยังผู้ขาขาวแท้
แนะนำอะไรดีวะ
อ่า
อันนี้บริษัทที่ยังดำมันน่ะ
ก็ซิต้าวัสลินไปใช่แล้ว
งามเลย
เบิ่ง ต้องมาจ้อน จ้อนจ้อนส่งจ้อนกางเกงมันนุ่งสิ
เคยมองได้จะเคยบอกว่า
ป้าที่เขาอยู่ในรถเลยนี่ค่ะ
อันเขาอันอธิษฐานด้านกล้องแกล้งนะ
อืม
ฮะ
ด้านข้องด้านแข้งนั่น
เล่เล่มันจะ
ผูกข้างผูก
เห็นเนาะ
ข้างในผูก
มาเกณฑ์
ไป
วันนี้ออนเฉย
ไม่ชินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออรถเลยทางหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
เนาะอย่าอย่าลูกได้เฉือนเอาออก
ไม่
มันมึงแน่ล่างแล้วลูกแก้ไว้ไหม
โอ้ยหนาวดอกยาดอก
ไม่ สีเสื้อไม่เข้ากัน
เออใส่ไปรถ
อ้าวมันมันตัดกันกับงานแล้ว
Let's go
กูมาพร้อมกันไปห้องเชียร์ยาติ
มาทุกทีกับพ่อไปทะเลนี่
ไม่เราใส่กางเกง
กูจะเอาดอกไม้ดอกตอกอะไรไปป้าไปให้
มันหนาวเนาะ ไปลงไปรถ
ป้าเสือใหญ่เลย
อืมใส่ไปรถมันหนาว
ไปแล้วเนาะ ไป บ้านหอดเลย เบิ่งไง รถกะวันวันสินคนหลายแห้งเลย
เป็นดอกไม้เด้อถวายเด้อ
เอื่อยเพิ่นสิมาแก้เนาะจะแก้อิหยังอ่ะอันเขา
คนเดียวปะ วิกวิเกน คนเดียวป่ะหรือคนครอบครัว
ต้องให้ ต้องให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเขียนให้
บ้าน
ป้ามื้อนี้เป็น มื้อนี้เป็นเป็นวันศีล คนหลายนี่เนาะ คนที่มาจากอัน ฝั่งไทยก็มีเนาะ มันเป็นวันวันศีลเนาะวันวันศีลดับวัน ไอ้หยังเขาเขาเจ้าห้องอัน สิบห้าค่ำหั้นนะแม่นบ่แรมสิบห้า
ตะกี้จะมา มายังไงไว้
อ๋อคนหลายมัน หลังจากอันเขาเจ้าอันใส่บาตรแล้วเนาะอ่า เห็นบ่ ใส่บาตรแล้วก็มา มาไหว้พระไปหยังอ๋อคนหลายแฮงดีเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ อันนี้เอ้ยมาแก้
อืม
อ้ามื้อนี้ถือว่าคนหลายสุดยอดเลยเนาะไว้พี่น้องมึง มามาถึงช่วงวันศีลเนาะ อ่าคนคน คนอยู่พี่น้องทางฝั่งไทยนี่ก็มาหลายเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายให้เห็นรถเนาะรถเลยแบบ มาจาก ฝั่งไทยเลยอ่ะ ก็จะมาไหว้เนาะ นี่มาไหว้ได้เลยเนาะคนหลายดีบ่ใส่เบิ่ง เนาะ อันนี้เรากำลังจะไปไปยังก็ปล่อยไปปล่อยปลาเนาะ เดี๋ยวอันให้ให้เบิ่งให้ให้พี่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งมื้อนี้เป็นวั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 นหยังวะวันสิบห้าวันพระเนาะวันพระเห็นบ่ เจ้าหลายหลายเนาะ อ่าพี่น้องพี่น้องทางฝั่งไทยนี่ก็มาหลายเนาะมาเต็มอยู่เลยมื้อนี้ค่ะแบบรถอันทางฝั่งไทยก็มาหลายเนาะบางคนค่ะ สวยๆมาจังหน่อยนี่ก็ยังนั่นเพราะว่าเขาเจ้าใส่บาตรใส่บาตรแล้วแล้วกันเนาะมาหั่นนะ คน คนหลายแฮงนี่เรากำลังจะไปปล่อยปลาเนาะ ใส่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งหน่อยนะโอ้ว้ามื้อนี้คนหลายแฮงนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ถือโอกาสอ่า ได้เข้ามาเนาะเบิ่ง ถือโอกาสมาไหว้พระตั้งแต่สักสีมาข้างก่อนนี่โดนโดนเนาะ มารอบนี้ก็ อ่า หนาวๆแล้วมื้อนี้เบิ่งลมแฮงเนาะ ป้าลมแฮงอีหลี ของใหญ่ ระฆังเนาะห้องเนาะ <laughs> เอาห้องของเนาะฝั่งเราระฆังใหญ่เบิ่งเนาะโอ้ใหญ่ดิ นี่ ถ่ายรูปไหมนี่ แม่นี่เอื้อยเพิ่นก็อยากปล่อยปลาเนาะเขาจะมีบ่อนบ่อนปล่อยปลา มีปลาอย่างนี้ เอ้ยสิปล่อยปลาอย่างก็
ปล่อยปล่อยปลาไหล
ปล่อยปลา ปลาไหล อ่าบางอย่างถุงจักบาทนี่ ปลาไหลอยู่ฝั่งนี้เป็นห้องเอียนบ่นะห้องเอียนถุงละสามสามสิบพันกีบ สามสิบพันกีบนี่เป็นเงินบาทอยู่เท่าไหร่ก็
หนึ่งบาทก็ ห้าสิบ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเนาะถุงละห้าสิบบาทเนี่ยเราจะไปปล่อยปลาไหล เนี่ย
น้อง ประเทศก็ได้ว่ามันลูกโขนเพื่อไปที่คือเดียว
เอาโลดไม่ต้องเลือกเอาโลด
รบกวนเวลาปล่อยรบกวนปล่อยใส่ตะนางของทางใดเด้อพอประเทศกันปลาใหญ่เด้อเจ้าอย่าปล่อยด้านนอกเด้อ โดย รอดอยู่เจ้ารอดรอด นอกจากกันนอกจากเขาเทอยู่ตรงนั้นแหละอยากปลาใหญ่ข้างในเด้อเจ้า
เมื่อกี้นี่ไปปล่อยปล่อยปุ๊บกินปั๊บอืม
โดยขอบใจเจ้า
เมื่อเมื่อกี้นี่เพิ่น
ปีชีดีกว่า
เมื่อกี้นี่เพิ่นไปปล่อยแล้วปลาใหญ่กินรถปล่อยปุ๊บไอ้ปลาใหญ่กินปั๊บ <laughs> สรุปไปปล่อยเป็นอิสระหรือไปปล่อยไปทางไหนนี่
โดยปล่อยให้ปลาใหญ่กิน
เออไปปล่อยให้ปลาใหญ่กินเขาบอกว่าให้ปล่อยปล่อยใส่อันตะนางนะ ตะนางกั้นนั่นแหละ ไป
อันนี้เขาปล่อยอยู่นอกก็ได้บ่เป็นหยังอันนี้เนาะนี่เนาะ
ฮะ เออปล่อยเลยเลยปล่อยนอกเลยปล่อยในตะตะนางนี่ก็ได้ นี่ บอน บอนปล่อยปลา กันปลาใหญ่กินเออนี่แล้วปล่อยแล้ว เอาลงไปปล่อย จ้าบรรยากาศเนาะ มีกันลงเองนี่เนาะ ป้าปลาดุกนะ ปลาดุกตัวใหญ่นะ ไปเลยปลาบ่ได้กินได้เมื่อกี้นี่ ปล่อยปุ๊บปลากินปั๊บเลย ป้ามีลอตเตอรี่เชียงส่งไหม ใบหนึ่งบางเทื่อถือกันสิบสองล้านเนาะ <laughs> ป้า เบิ่งอยู่ค่ะ ถ่ายถ่ายไว้เพื่อถือกัน รางวัลที่หนึ่งเป็นของเฮาอ่ะหน้าตาคนถือรางวัลที่หนึ่งเด้อนี่อ่ะ เฮงเฮงปังปังๆ ถ่ายไว้เนาะ <laughs> เพื่อเป็นหลักฐาน หลักฐานว่ารางวัลที่หนึ่งเป็นของเฮาไง
โทรศัพท์นี่นี่บ่สนใจ
เป็นเมาลอตเตอรี่แล้วเนาะ ไปนำทางไปหากินข้าวกัน นำทางก่อนไปหากินข้าว กางเกงก็ยังไม่ได้อันเปลี่ยนอยู่เนาะอันนี่ค่ะ คนหลายดิมื้อนี้เนาะ ทางนี้ก็เป็นบ่อนอัน ร้านขายกับข้าวเนาะ เวลาเรามามาไหว้มาหยังก็มานั่งนี่ไปเบิ่งเนาะว่าเขาเจ้าขายอิหยัง อันนี้อ่าขนมจีนอยู่ในนี่ค่ะ ขนมจีนตรงนี้แถวนี้นั่งกินแบบนี้เลยนะเห็นเนาะ ขายอ่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนาะ บอก ห่านปิ้งไก่ก็มีมัน คือคือเดี๋ยว ตอนนั้นวันนี้เขาเจ้าจะขายหลายเนี่ยเนาะเพราะว่าเป็นเป็นวันพระเนาะทั้งนั้นนะคนเต็มเนาะมาหลายทั้งนี้ก็ห้าง ปิ้งไก่ ฮะ กินหยังเนาะเฮาบัดนี้ เขาเจ้าขายอัน ขายข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนะ ฉันกิน ฉันกินกินด้วย ต้องกินน้ำบ่ได้นะคะเนาะ เอากินของหวานก็ได้นะจีจะสั่งของหวานเนาะเพราะว่าสสีบ่บ่ได้กินนี่มันเป็นอ่าขนมจีนใส่ อ่า
เอามีถ้วยนะ
ก้อนเลือดเนื้อปลาแล้วก็ตีนตีนไก่อหย่างนั้นนะเนาะ เขานั่งนี่แล้วบ่นี่ ฮะ ถ้าอยากกิน ช่างนะบอ
อัน
ชาว อ่าเป็นแต่กินได้นี่ ถ้วยเท่าไหร่นี่
สามสิบพัน
ถ้วยสามสิบพันกับห้าสิบพันเอ้ยห้าสิบห้าสิบบาท <laughs> โอ้คนบอกว่าอร่อย
มาลูกพักนะมึงกินพักนะ
อือหือตีน
มา
ตีนไก่เน้นๆเพิ่นว่าอยู่ ทางนี้กำลังสั่งเขาสั่งกิน ของหวาน อัน เอาออกอยู่อันพุทราหรือว่าหมากกระทันนะซาว ซาวพันกีบ เป็นอันนั้นเป็นเท่าไหร่ สี่สิบบาทบ่ สี่สิบบาท
สามสิบบาท อืม
ไม่บ่
สามสิบบาท
ตัดคลิปลง TikTok อะไรได้
อ่า
ลูกสาวบุกินพักนี่
มาของหวานทำมาแล้ว
นี่
ของหวานทำมาแล้วเขากินของหวานนะเขาไม่ได้กินเนี่ย ไม่ได้กินนี่นะ
เขาจะกินบ่
อืม
ไปนั่งตำนั่งนั่งไหนวะ
หวานรวม
กินเจแล้ว ไม่กินเนื้อเหรอ นี่น้องออกมาเนี่ยไม่ถูกเลยนะ
วันนั้นพร้อมด้วยครอบครัวมาจากบ้านช่อ
อันนี้เฮาก็ แล้วบ่ได้เนาะเดี๋ยวเฮาก็จะกลับแล้ว
นครไกรสอนสวรรณเขตมีปัจจัยอยู่หนึ่งพันบาทเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาภาพหลังใหม่
แม่รถนะ งามไหม พอดีเห็นข้างหน้านี่
หาทานไปแล้วขอให้เป็นท่านแก้วท่านที่ประกาศดวงกุศลส่วนนี้นำโยตอบสนองปรารถนาสิ่งใดก็ต้องขอให้ได้สมดังมโนหวังคือว่าพ้นไฟสังยาสุนีมาต่อเงินทองหล่นในเกิดพ้นทางโลกโศกให้ได้รังเข้าอันหายาพานดลบรรดานาคุณปรมรมมาขาดเจ้าพอแทนคำเหลืองนำไปคุ้มไปครองไปพบปะสาครอบครัวลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นส
เบิ่งในรถนะ คนหลายดีมื้อนี้รถ อัน ตอนสายๆคนยังหลาย รถก็หลายเฮาเฮาก็สิเมื่อแล้ว
ุขให้มีแต่อายุวันนะสุขะพละบัดเยินบัดเยิน
อ้ารถหลายนี่แม่ ข้างในมันก็มี ฝั่งไทยก็ได้หลายมาได้หลาย มาปิดเลยก็ได้